ว้าอีกแล้ว
ไม่อยากนะ
ปลาฉลามอยู่ไหน
นี่
ปลาหลามปากจู่ยัง โอ้ปากจู่ด้วยนั่นนะ ปากจู่ใหญ่เลย
Man came rolling home. This old man, he played two, he played knick-knack on my shoe.
โบตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
ที่บึงฉวาก
บึงฉวาก
เปิดใช่ไหม
ใช่มันเปิดแล้วครับ โนวาเลยวาหลับอยู่ เอ้าวาตื่นแล้ว วาเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย อ้าวงงตอนนี้นะครับที่ บึงฉวากก็เปิดแล้วหลังจากปิดโควิดไปนะ
On my thumb with a knick-knack, paddywhack, give a
ตอนนี้น้องโมนะครับ เลยยัง เลยจุดเฟียง โอ้โห
On my shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This
ว้าอะไร เฮ้ยไหน ไหนปลา โอ้โหยังไม่ทันเข้าบึงเลยเห็นปลาละ
Shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played three, he played knick-knack on my shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man
ไหน ปลาอยู่ไหน เฮ้ยปลาอยู่นี่ไปเห็นปลาอีกแล้วนาวาครับ เห็นปลา
Paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.
ปลานิโม่
บานิโม
โอ้ไปเห็นปลานิโม่ด้วยนะ ปลาวาเห็นปลานิโม่ไหม โอ้จริงๆด้วยนี่ปลานิโม่ โอ้ ปลานิโม่ นี่ครั้งแรกของนาวากับบึงฉวากนะ เอาโมมาแล้วโมว่าไงลูก
เทวดา
อ๋อมีปลาเทวดา
He played knick-knack on my shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.
ครับพ่อเจอปลาช่อนอเมซอน ไปดูปลาช่อนอเมซอนลูก
He played knick-knack on my shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.
ไหน
ปลาดุก
โอ้โห
ปลาดุกตรงนั้นน่ะ
ดูนะปลาเต็มเลยโมนี่ปลากระเบนนี่ลูก โอ้
พ่ออา
ครับ
ไปตรงนั้นน่ะ
มันใช่ปลาดุกหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่า ปลาดุกยักษ์เหรอลูก นี่ปลากระเบนมาแล้วนี่
พ่อไปดูตัวนู้นมีปลาช่อน
ตรงนี้คือพวกปลาน้ำจืดเนี่ยนะโม ไหนปลาช่อนอเมซอนอยู่ไหน
นู่น
หวานนะ
โอ้โห
โอ้
ตัวนู้นจะเป็น
โอ้ยปลาเบนยิ้มแฉ่ง ใช่ไหม
ตัวนู้นอะไร เนี่ย
ไหนล่ะ ไม่ใช่อันนี้มันเป็นท่อประปา
ไม่ใช่
นู้นพ่อเห็นปลาช่อนอเมซอนอยู่ข้างในนั่น โอ้โห
On my shoe with a knick.
ไปดูจระเข้ต่อ
เอาวาไปดูปลาอะไรกัน
ไปดูปลาอะไรลูก ปลาอะไรปลาคาร์ฟ
ไปดูปลา
ปลาอะไรครับ
On my shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
แล้วตอนนี้โมจะไป ท่องโลกแห่งท้องทะ ท้องทะเลนะครับ ที่อควาเรียมบึงฉวาก
With a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.
ไปโมไป โอ้โหตื่นเต้นไหมโม
My shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.
อะไรนะโม
อันนี้ปลาอะไร
เขาเรียกว่าปลาจระเม็ดโม โอ้ปลาจระเม็ดครับ ปลาดู โอ้โหมีปลากระลังด้วย นะครับ
มาเป็นมา
มีปลานิโม่ด้วยไหนปลานิโม่ตัวจริงอยู่ไหน
มาดูดิ
มีตัวจริงไหม
Man came rolling home.
ดูปลานิโม่ไง คือนโมวิ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ว้า
โมมาดูปลานิโม่กับแม่นี่
โมนี่ นิโม่อยู่ไหน นี่โอ้โหของจริงไหมเนี่ย เอ้ยโอ้โหจิ้ม
เฮ้ยทำไมเขามาอยู่ตรงนี้อ่ะ
เห็นไหม นี่
เนี่ยทำไมเขามารวมอยู่ตรงเนี้ย
ดูดิดูดิ นั่นนะ
จิ้มเดี๋ยวมันจะมาหา
อ๋อมาหานิ้วเหรอ โอเค
He played knick-knack on my shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
คุณเต่ายักษ์ไง โอ้โห
Old man, he played three. He played knick-knack on my shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.
แอนโมกับวามาแล้วนะครับโอ้โหว้าวว้าวว้าว ใช่เดี๋ยวนี้
Bone. This old man came rolling home.
นี่พ่อเจอปลาปักเป้าด้วย
He played knick-knack on my shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man.
ปักเป้าเนี่ย
น้องเอาเรื่อง
อ๋อนอนอยู่นะ
ดูหน้าตัว หัวตัวเป็ด
ตอนนี้เรา จะเข้าไปใน อุโมงค์ปลานะ
He played knick-knack on my
โอ้ย เจอเต่าอีกแล้ว นี่โอ้นี่เราลงอุโมงค์ปลานะครับ
This old man, he played three, he played knick-knack on my shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played three, he played knick-knack on my shoe with a
หวาตื่นเต้นใจ นี่มีเต่านอนอยู่อย่างนี้นี่ นั่นนะหนึ่งตัว ครับเอาแล้วเข้าอุโมงค์อีกแล้วนะ
He played knick-knack on my shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
นี่ปลาเก๋าตัวใหญ่โม
อุ้ย ใหญ่เวอร์เลยโม ใหญ่เวอร์ไหมป๋าอู้ ปากจุ๋ยเขา
My shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
ป๋าปากจุ๋ยไหม ไหนไหน
ไหน
ไหน
ปลาหวาน
เอ้ยไม่ใช่ปลาวาน ปลาเก๋าลูก หลุดอุโมงค์ที่สองมาเอ้าหัวทิ่มไปแล้ววะ
เต่า
เต่าอยู่ไหนกะโอ้รูปเต่าก็เอา โอ้ไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้นี่มีโจรสลัดด้วย โมวะหนึ่งสอง วาไปไหน เดินเดินไม่อุ้มไม่อุ้ม นี่มาดูตู้นี้นี่ นี่อันนี้ปลามาจากญี่ปุ่นนะโอกินาวา โอ้จิ้มจิ้มจิ้ม โมกับปลา กำลังสำรวจนะตอนนี้
Paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.
นู่นอีกแล้ววะ
ปลาหวาน
ปลาวานอีกแล้วโอ้โหยังไม่มีปลาวานนะลูก
This old man came rolling home. This old man, he played three, he played knick-knack on my shoe with a knick-knack.
เราจะไปต่อที่อุโมงค์ปลาฉลามกันนะครับ
Rolling home. This old man, he played three, he played knick-knack on my shoe with a knick.
มันไหลที่เป็นบันไดเลื่อนอ่ะโมนี่มีเรือล่มอยู่อย่างนี้ด้วย ไง นี่ มีปะการังเทียม ใช่ ปลาตัวน้อยติดอยู่ด้วย
ไม่ดึงนะ
วาไม่ดึงไม่ดึง โมให้อาอุ้มเลย โอ้ย หัวทิ่มนะโม ปลามันหัวทิ่ม โมข้างบนหัวทิ่มมาอีกแล้วปลาหัวทิ่มอีกแล้ว
ไม่รู้ทำไมเขาว่าอย่างนี้ ว่ายหัวทิ่มแบบนี้
He played knick-knack on my shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
ว้าเดี๋ยวเราจะไปดูปลาฉลามกันปลาฉลามอยู่ไหน
ปลาฉลาม
He played knick-knack on my shoe with a knick-knack.
เจอพี่ปลาฉลามก่อนแล้วเนี่ย ว้า เอาบัวไหม เจอฉลามไง เฮ้ย โมเมื่อกี้ไปเจอนี่พี่ปลาฉลามเลย ผ่านไปยัง เอาผ่านมาได้ยังไง
This old man, he played three, he played knick-knack on my shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.
ว้า
เสือร้องไงลูกเสือร้องไง
โอ้โห เสือร้องไง
โอ้
โอ้โห ไปดูปลาก่อนเร็วลูก เจออะไร ฉลามของจริงปะ ไปเดี๋ยวไปดูกัน
ไปพี่พอสพาน้องไปดูเต่า ไปจับมือ
นี่เรามาที่อุโมงค์ปลาฉลาม โอ้โห
มีพี่ฟอสมากับพี่ฟอสพี่ฟอสพาไปดูเต่าเร็ว
โอ้ โอ้โห นี่มีปลาฉลาม ทำไมเลยวากลัวเหรอ วากลัวอะไร
กลัวอะไร
กลัวเต่าเหรอ โดโมกับพี่ฟอนนะ
This old man, he played three, he
โอ้ฉลามนี่ก็มีฉลามเยอะแยะเลยฮะ หลายสายพันธุ์
วันนี้เรา
ว่าไงลูก อ้าวขึ้นมาดูปลาฉลามอึ๊บ ยืน นู่นมาแล้วหมอ นู่น โอ้โห นอนเหรอลูก เอาไปดูสิมีอย่างงี้ป่ะ นี่ไงนี่ปลาฉลามนอนอยู่นี่ ใช่ไหม
อันนี้มันฉลามจุด
ปลาฉลามได้ ปลาฉลามจุด โอ้จริงๆเนี่ยมันนอนอยู่อย่างนี้
หนูจะนอนกับปลา
นอนกับปลาฉลามอ่ะนอนดิ หันหน้ามาหาพ่อ โอ้โหโมนอนกับปลาฉลาม โมโห เดี๋ยวหลงทาง
เขาบอกว่าหอย เขาบอกว่าหอย
เดี๋ยววาไปดูหอย
เขาบอกว่า
ไหนหอยอยู่ไหน
หอย
เฮ้ยไม่ใช่ไปเจอหอยตรงไหนก็ไม่รู้ นั่นอ๋อฉลาม
ตัวใหญ่มากเลยนะ
โอ้โห
ตัวใหญ่มากๆเลยนะ ไหนหอยอ่ะ
อุโมงค์ปลาฉลามกว้างที่สุดในเอเชียนะ นี่ตอนนี้ก็เปิดให้บริการนะครับบึงฉวากหลังจากที่หยุดโควิดรอบ2ไป ว้าอีกแล้ว
ไม่
ปลาฉลามอยู่ไหน โอ้ ปลาหลามปากจู่ยัง โอ้ปากจู่ด้วยนั่นนะ ปากจู่ใหญ่เลย เจาะมือเจาะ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 โอ้เจาะเจาะ โอ้โห
Old man, he played three, he played knick-knack on my shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came
ครับนาวา โอ้โหปลาฉลาม เจอปลาฉลาม ปลาฉลาม โมไปจูงน้องมา ว้า ไปที่ต่อไปเลยทุกคน
ไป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 พ่อโน่นโน่นดูพ่อนะ
มาถ่ายรูปอีกแล้ว ว้า
He played knick-knack on my shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came
เดี๋ยวว่าพาพ่อไปอีกแล้ว นี่ตอนนี้โมก็มาดู สิมิลันนะครับ ไหน ปลาฉลามจมทรายจริงด้วย ปลาฉลามทำไม
ใหญ่มาก
ใหญ่เบิ่ม
ใหญ่เบิ้มอีกแล้ว โอ้โหว่าเจออะไรก็ใหญ่เบิ้มหมดนะ ครับโมไป
มาแม่จับ
Shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played three, he played knick-knack on my shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling.
โมได้อะไรมาแล้วเนี่ย
ปลาฉลามตัวนี้
ปลาฉลามใครซื้อให้ <laughs> ปลาอยู่นั่นน่ะไปดู ดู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 
Old man came rolling home. This old man,
นี่ปลาอะไรนะ
ปลาดาว
ปลาดาว
โอ้น่ารัก
เฮ้ย
rolling home. This old man, he played three.
ปลาดาวอยู่ไหนชี้ดิลูก ปลาดาว
This old man came rolling home. This old man, he played three, he played knick-knack on my shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old